ครับ ครับ สวัสดีครับ อยู่กับผมแจ็คสามัญชนครับ วันนี้อยู่ที่ อำเภอโขงเจียมจังหวัดอุบลราชธานีครับ วันนี้ผมมาที่ แก่งพิศสมัย ไม่ได้ไร เดี๋ยวจะแบบจะพาไปดูหินนะครับ ข้างหลังเป็นที่พักนะครับ ผมมาถึงใน ช่วงประมาณ บ่ายสาม บ่ายสามนะครับ เข้าที่พักนะฮะ ในช่วง เดือนเมษายนนะครับ แม่น้ำโขงมันจะแห้งนะครับ เราก็จะ มองเห็น ก้อนหินที่มันผุดขึ้นกลางแม่น้ำเยอะเลยนะครับ มันอยู่ เส้นทางไปทางผาแต้มนะครับ เดี๋ยวผมพาไปดูครับ อันนี้เป็น วิวด้านหลังนะครับค่อนข้างที่สวยงามเลยครับเดี๋ยว ผมเก็บขอเก็บภาพก่อนนะครับ สวยงามครับ เดี๋ยวให้พาชมด้าน ล่างกันนะครับ เดี๋ยวผมยังไม่สลับกล้องนะครับ เดี๋ยวให้ไปถึง แต่ค่อนข้างที่จะไกลนะครับนี่ค่อนข้างที่จะไกลจาก ที่พักประมาณสามร้อยเมตรได้นะครับ ลงไป ตรงหิน แต่ผมไม่มั่นใจว่าจะลงไปได้หรือเปล่าครับ แต่เอาให้เห็น พอให้เห็นก็พอนะครับ ไม่ไม่ต้องลงดีกว่านะฮะ ไม่ลงดีกว่าครับ เพราะว่าคนที่มาด้วยน้ำหนักค่อนข้างที่จะจะเยอะพอสมควรนะครับเดี๋ยวให้ชมบรรยากาศเดี๋ยวนะครับ ไปดูครับผม อันนี้เป็นบรรยากาศของ ชายขอบแม่น้ำโขงนะครับ ฝั่งนั้นก็เป็น ผานะครับ เป็นผานะครับ เป็นผานะครับ ค่อนข้างที่จะชันนะฮะ ด้านล่างก็เป็น บริเวณที่มันผุดขึ้นในช่วงหน้าแล้งนะครับ แต่บริเวณที่ผมยืนอยู่ในช่วง หน้าฝนจะเต็มหมดนะครับ เดี๋ยวไปดูตรงโน้นเป็น ชาวประมงนะครับ หาปลาครับ จะมีการหาปลา ตลอดสายน้ำ เส้นนี้เลยนะครับตลอดแม่น้ำโขงนะครับ ถ้าตรงไปทางนี้ไปอีกจะเป็นวัดถ้ำคูหาสวรรค์นะเป็นแม่น้ำสองสีตัดกันนะ นะครับ มีโอกาสอยากขึ้นไปผาแต้มนะครับ แต่ว่า ด้วยเวลามันคงไม่พอนะครับ ครับเป็นบรรยากาศของ แม่น้ำโขงในช่วงตอนเย็นครับประมาณห้าโมง ห้าโมงนะครับนั่นเป็นบ้านเดี่ยวนะครับแล้วก็มีที่ แคมปิ้งนะครับ เราไปดู พื้นที่กันนะครับ ตอนนี้เป็นไฟนะครับตอนขึ้นตอนตอนเย็นๆ เปิดมาก็น่าจะสวยนะครับตอนนี้ ห้องพักราคาเดี๋ยวเพิ่น
ไม่รู้ เดี๋ยวหาข้อมูลแป๊บ
เดี๋ยวห้องพักผมจะขึ้น ราคาไว้นะครับไม่ได้อะไรนะครับแต่ว่าอยากบอกเฉยๆครับมันสวยนะก็เลย แนะนำ นักท่องเที่ยวก็เข้ามานะครับวันนี้เป็นวัน พฤหัส
พฤหัส
ก็ยังมีนักท่องเที่ยวที่เข้ามา แวะเวียนเข้ามาเยี่ยมชมค่อนข้างที่จะ เยอะพอสมควรนะครับกับ บรรยากาศใน มีโรคโควิดนะฮะก็ยังมีนักท่องเที่ยวเข้ามาอยู่นะครับ
ช่วงที่เราอยู่น่ะราคา พันสาม
ราคาห้องวันพันสามนะฮะ ผมมากับวันนี้ผมมากับภรรยานะครับมากับภรรยาทิ้ง ตัวน้อยไว้อยู่บ้านนะครับวันนี้ แอบลูกเที่ยวนะครับ
บ้านเดียวนั่นน่ะ อันนั้นพันเก้า อันนั้นสามพัน
ถ่ายรูปหน่อย หนึ่งสอง หนึ่ง สอง ไปดูข้างใน กันต่อนะครับโอ้ ที่นี่เน้นที่ถ่ายรูปนะครับค่อนข้างเยอะเลยนะครับที่ถ่ายรูป
เยอะมาก
โอ้มีบ้านไม้ บ้านไม้เก่า เนี่ยที่ผมอยากได้ ขอป้ายด้วยนะครับมาถึงยังไม่ได้ป้ายเลยนะครับยังไม่ได้ป้ายเลย ครับนี่ก็เป็นบรรยากาศโดยรอบใส่
นี่ชิ้นส่งชิ้นโอ้ออน
ดอกเหมยหรือเปล่า
ฮะ
ดอกไม้หรือเปล่า ฝั่งนั้นจะเป็นด้านภูเขานะครับตอนนั้น
เหมย
ดอกเหมยหรือเปล่า
ด้านบนก็จะเป็นร้านกาแฟนะคะ
กาแฟด้านบนนะครับ มีทั้งบ้านเดี่ยวแล้วก็ห้องแล้วก็ สถานที่มันทำที่แคมปิ้งแล้วแต่ผมชอบชอบแบบนี้มากกว่านะครับเนี่ยแบบนี้นะฮะ ชอบแบบนี้มากกว่านะครับ แต่ว่าถ้ามีเวลาอยากพาไป เดินตลาดอยู่นะครับ อยากเดินตลาดโขงเจียมนะครับว่ามีอะไรบ้างนะฮะ นี่ที่แคมปิ้งเล็กๆนะฮะ ความทรงจำ คาเฟ่ เป็นคาเฟ่แล้วก็เป็นที่พักด้วยนะครับ นี่ นี่นะฮะ สวยงามครับผม ขออนุญาตนั่งพักก่อนนะครับ โอ้ยเจ็บเอว
ถ่ายรูปได้บ่
ครับตัวนี้ก็เป็นบรรยากาศในช่วง ช่วงค่ำนะฮะ นี่นะครับ ครับยังก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณสำหรับการรับชมและการติดตามครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับเป็นกำลังใจในการทำคลิปในครั้งต่อไปด้วยครับ ขอบคุณครับผม ไปครับ
แพนกล้องมาทางนี้ด้วยสิไม่ได้นั่งเรียงกันราบราบ
อ่าจำนวนสมาชิกที่มาอ่าน้องฝน พี่เฟิร์น น้องโก้ ต้อแต้ เดี๋ยวต้อแต้จะไปเอ่อขุนหารอยู่นะครับ จะไปขุนหารนะครับ เดี๋ยวจะพาไปเที่ยว แล้ว ฝากติดตาม กดไลค์ กดแชร์ครับ ขอบคุณครับผม